จับประเด็นสังคมกับ Pikul Thai Smart Bites for Curious Living.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมการส่งออกของไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลย คือกำลังเจอกับความท้าทายเดิมๆ ที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างสะสมมานานนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องใหม่ๆ เข้ามาอีกอย่างภูมิรัฐศาสตร์ หรือนโยบายภาษีของสหรัฐที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีความพยายามหาโอกาสใหม่ๆ ด้วยเหมือนกัน อย่างการเจรจาข้อตกลงCEPA กับ UAE หรือการพยายามปรับยุทธศาสตร์ไปเน้นเรื่องนวัตกรรมมากขึ้น ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ มีทั้งบทความบทวิเคราะห์จากหน่วยงานวิจัยที่น่าเชื่อถืออย่าง TDRI หรือ SCB EIC แล้วก็มีงานศึกษาจากนักวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง รายงานจากหน่วยงานภาครัฐโดยตรงอย่างสนคกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านด้วยครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะชวนทำความเข้าใจกันนะครับว่าอะไรคือแรงกดดันหลัก ๆ ที่ทำให้การส่งออกไทยอยู่ในภาวะที่ต้องปรับตัวเยอะขนาดนี้ แล้วกลยุทธ์ที่กำลังใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดตลาดใหม่ ๆ ผ่าน CEPA กับ UAE หรือการพยายามเปลี่ยนไปในนวัตกรรม มันจะช่วยได้จริงไหม แล้วภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตการค้าของประเทศบ้าง ไทยเริ่มปมแรกเลยนะครับ บทความจากธปทชิ้นหนึ่งเนี่ยชี้ให้เห็นภาพที่น่ากังวลเหมือนกัน คือการเติบโตของการส่งออกไทยมันชะลอลงชัดเจนมากในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมา จากที่เคยโตเฉลี่ยปีละ 7%ในช่วงปี 44 ถึง 54 นะครับ พอมาช่วงปี 55 ถึง 66 เหลือโตเฉลี่ยแค่ปีละ 1.2%เอง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับทำไมตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้
ค่ะ คือปัญหามันเหมือนจะหยั่งรากลึกกว่าที่เราคิดนะคะ บทความธปทเขาชี้ประเด็นเชิงโครงสร้างไว้ 5 ข้อใหญ่ ๆ เลยค่ะ ที่มันกัดกร่อนความสามารถในการส่งออกของเรามาเรื่อยๆ ข้อแรกเลยนะคะ สินค้าส่งออกหลักๆ ของไทยส่วนหนึ่งเนี่ยยังเป็นสินค้าที่อาจจะเรียกว่าเป็นสินค้าโลกเก่า
สินค้าโลกเก่าหมายถึงยังไงครับ แบบว่ามันตกรุ่นไปแล้วหรือว่ายังไงครับ
ไม่เชิงว่าตกรุ่นซะทีเดียวนะคะ แต่คือความต้องการในตลาดโลกรวมๆเนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็คือ Hard Disk Drive หรือ HDD ที่ไทยเคยเป็นฐานการผลิตสำคัญมาก่อน ตอนนี้มันก็ถูกแทนที่ด้วย Solid State Drive หรือ SSD ในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไปเยอะแล้วนะคะ แม้จะยังมีความต้องการในกลุ่มธุรกิจ Cloud Data Center อยู่บ้างแต่โดยรวมๆมูลค่ามันทดแทนส่วนที่หายไปไม่ได้เลยทำให้การส่งออกกลุ่มนี้เราแผ่วลงไปเยอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วพอเรายังพึ่งพาสินค้าแบบนี้เยอะ ประเด็นที่ 2 ก็เลยตามมาคือ บทบาทของไทยในห่วงโซ่การผลิตสินค้าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มันสำคัญสำคัญของโลกเนี่ย มันก็ยังมีจำกัดอยู่ โดยเฉพาะในส่วนที่มันซับซ้อนหรือส่วนที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงๆ อย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์ชิ้นส่วนสำคัญในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือสินค้าที่เกี่ยวกับ AI ซึ่งเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกตอนนี้ คือเรายังไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงจรการผลิตตรงนั้นมากนัก ถ้าเทียบกับคู่แข่งบางประเทศอย่างเช่น เวียดนาม ที่เขาก็ดึงดูดการลงทุนในกลุ่มผลิตสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้มากกว่าเราค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ เหมือนเรายังติดอยู่กับการผลิตขั้นที่ไม่ซับซ้อนมาก พอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ สูงขึ้น เราก็เลยอาจจะตามไม่ทันเท่าที่ควร
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยจากจีนอีก ซึ่งเป็นประเด็นที่ 3 นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงนโยบาย โครงสร้างเศรษฐกิจของจีนเอง บวกกับปัญหาที่น่ากังวลคือ over capacity หรือกำลังการผลิตล้นเกินในหลายอุตสาหกรรมของเขา อันนี้มันส่งผลกระทบไปถึงไทย 2 ทางเลยนะคะ ทางตรงคือจีนอาจจะลดการนำเข้าวัตถุดิบสินค้าขั้นกลางจากเราลง อย่างปี 66 การส่งออกปิโตรเคมีไปจีนนี้ลดลงเกือบ 10%ส่วนทางอ้อมคือสินค้าจีนที่ผลิตล้นเกินมาเนี่ยก็ทะลักออกมาแข่งขันกับสินค้าไทยในตลาดโลกหรือแม้แต่ในตลาดไทยเองด้วยซ้ำในกลุ่มอย่างปิโตรเคมี เคมีภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่ยานยนต์ค่ะ
ครับผม
ประเด็นที่ 4 อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราควบคุมยากหน่อย คือความท้าทายจาก climate change ที่กระทบภาคเกษตรของเราโดยตรงเลย แล้วก็มีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทำให้ห่วงโซ่อุปทานโลกมันปั่นป่วนไปหมด แม้ว่าบางช่วงเราอาจจะดูเหมือนได้อานิสงส์นะคะ จากการที่บางบริษัทอาจจะย้ายฐานการผลิตหนีความขัดแย้งมาไทยบ้าง แต่ผลบวกตรงนี้มันจะยั่งยืนแค่ไหนก็ยังเป็นคำถามอยู่ค่ะ
อืม ครับ
และสุดท้ายค่ะประเด็นที่ 5 คือจุดอ่อนเชิงนโยบายภายในประเทศเราเอง อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ที่เราดึงดูดเม็ดเงินได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของเพื่อนบ้านในอาเซียน ปัญหาทักษะแรงงานที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่เน้นเทคโนโลยีมากขึ้น และการใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่เรามีอยู่ ก็ยังทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ
เรื่อง FDI กับ FTA นี่ก็น่าสนใจนะครับ ตัวเลขมันต่างกันเยอะไหมครับ ที่ว่า FDI เราน้อยกว่าเพื่อนบ้าน กับการใช้ FTA ที่ว่ายังไม่เต็มที่
ตัวเลขจากบทความธพทนี้ก็เห็นภาพชัดเลยค่ะ ปี 2566 เนี่ย FDI หรือเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่เข้ามาไทย มีแค่ประมาณ 10 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ เทียบกับค่าเฉลี่ยของอาเซียนที่สูงถึง 36.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ ต่างกันเยอะมาก ส่วนการใช้สิทธิประโยชน์จาก FTA ที่เราไปทำไว้กับประเทศต่างๆ เนี่ย ปรากฏว่าสัดส่วนการใช้สิทธิ์ของไทยอยู่ที่ราวๆ 40% ของการค้ากับคู่ค้า FTA ทั้งหมด ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของอาเซียนเขาใช้กันถึง 75%มันก็สะท้อนว่าเราอาจจะมีเครื่องมือทางการค้าอยู่ในมือนะคะ แต่ยังใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร หรืออาจจะมีอุปสรรคบางอย่างในการใช้งานจริง
โห ตัวเลขต่างกันขนาดนี้ แสดงว่าปัญหาเชิงโครงสร้างนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับเนี่ย และยังมาเจอแรงกดดันจากข้างนอกอีก อย่างเรื่องนโยบายภาษีใหม่ของสหรัฐ ที่อาจจะกลับมาในยุคทรัมป์ 2.0 ที่บทความ Policy Watch พูดถึง อันนี้มันจะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีกแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ บทความ Policy Watch เขาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของการใช้สิ่งที่เรียกว่า reciprocal tariffs หรือภาษีตอบโต้นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายที่เคยถูกพูดถึงในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์สมัยแรก แล้วก็อาจจะถูกนำกลับมาใช้ หากได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง โดยมีการระบุตัวเลขคร่าวๆนะคะ ว่าไทยอาจจะถูกเก็บภาษีในอัตราสูงถึง 37%โดยอาจจะมีผลบังคับใช้ราวๆวันที่ 9 เมษายน 2568 ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันเป็นแรงกดดันมหาศาลที่เข้ามาเพิ่มเติม จากปัญหาโครงสร้างเดิมที่เรายังแก้ไม่ตกเลย
แต่ในบทความเหมือนจะบอกว่า 37%ของไทยนี้ยังน้อยกว่าเวียดนามที่อาจจะโดนถึง 46%อันนี้พอจะมองเป็นข้อได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบได้ไหมครับ หรือว่ายังไงก็เจ็บหนักอยู่ดี
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ คุณกอบศักดิ์ภูตระกูลก็ได้วิเคราะห์ทำนองนี้ไว้เหมือนกัน คือในเชิงเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่อาจจะโดนหนักกว่าเราเนี่ย เราอาจจะได้เปรียบขึ้นมาบ้าง เพราะสหรัฐเองก็คงไม่สามารถหาแหล่งผลิตอื่นมาทดแทนสินค้าจากทั้งไทยและเวียดนามได้ทันทีทันใด มันอาจจะเกิดการแข่งขันที่ซับซ้อนขึ้นในการแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดที่เหลืออยู่ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ อัตราภาษี 37%ก็ยังถือว่าสูงมากอยู่ดี ที่สำคัญที่สุดคือมันยิ่งตอกย้ำว่าเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้เลย ต้องเร่งปรับตัวแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเร่งเดินเกมเจรจาต่อรองอย่างจริงจัง สินค้ากลุ่มที่ TDRI คาดว่าจะโดนผลกระทบหนักๆ ก็มีพวกหม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องประดับ เครื่องปรับอากาศ รวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งล้วนแต่เป็นสินค้าส่งออกสำคัญของเราไปสหรัฐทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ครับ พอเจอปัญหาทั้งจากข้างในแล้วก็แรงกดดันจากข้างนอกแบบนี้ การหาทางออกใหม่ๆ ก็คงเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเลยนะครับ แล้วไทยเรากำลังทำอะไรเพื่อรับมือบ้างครับ เห็นมีข่าวเรื่องการเจรจาข้อตกลง CSPA กับ UAE เรื่องนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ แล้วมันจะเข้ามาช่วยแก้เกมได้ยังไงบ้าง
ค่ะ การเจรจา CPA หรือข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมรอบด้าน กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เนี่ย ก็ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะคะ ในการกระจายความเสี่ยง แล้วก็เปิดตลาดใหม่ ข้อมูลที่เรามีระบุว่าการเจรจารอบแรกเริ่มไปตั้งแต่พฤษภาคม 2023 แล้ว แล้วก็มีความพยายามจะสรุปผลให้ได้เร็วที่สุด ข้อตกลงนี้มันไม่ได้ครอบคลุมแค่เรื่องการลดภาษีสินค้านะคะ แต่คือรวมไปถึงกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้า พิธีการศุลกากร การค้าบริการ การค้าดิจิทัล ทรัพย์สินทางปัญญา การจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ แล้วก็ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่น ๆ อีกหลายด้านเลยค่ะ
ฟังดูครอบคลุมมากเลยครับ แล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังเป็นรูปธรรมล่ะครับ พอจะมีตัวเลขไหมครับว่ามันจะช่วยเศรษฐกิจไทยได้แค่ไหน
มีการศึกษาเบื้องต้นค่ะ ประเมินว่าถ้า CEPA นี้มีผลบังคับใช้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม GDP ของไทยได้ประมาณ 318 ถึง 357 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็จะเพิ่มการส่งออกได้ราวๆ 190 ถึง 243 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การที่เรามุ่งเป้าไปที่ UAE ซึ่งปัจจุบันเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยในตะวันออกกลางอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคู่ค้าอันดับ 6 ของโลก ก็ถือว่าเป็นการเลือกเป้าหมายที่สำคัญแล้วก็มีศักยภาพนะคะ ตัวเลขการค้าระหว่างไทยกับ UAE ในปี 2565 เนี่ย มีมูลค่ารวมกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญตรงนี้ค่ะ การมี CEPA ก็จะช่วยลดอุปสรรค แล้วก็เปิดโอกาสให้สินค้าบริการไทย เข้าถึงตลาดนี้ได้มากขึ้น
การเปิดตลาดใหม่ก็เป็นทางหนึ่ง ทีนี้หันมาดูอีกกลยุทธ์ที่พูดถึงกันเยอะเลยครับ คือนวัตกรรมนำส่งออก อันนี้ผมเห็นจากวิดีโอ Pikul Thai ดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการส่งออกไปเลย ไม่ใช่แค่ขายของแบบเดิมๆอีกต่อไป วิสัยทัศน์ตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ มันคือความพยายามยกระดับการส่งออกของเราไปอีกขั้นเลย แนวคิดหลักคือแทนที่เราจะเน้นส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ หรือชิ้นส่วนที่เป็นเหมือนวัตถุดิบขั้นกลาง เหมือนที่เราเคยทำมา เราจะหันไปผลักดันสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมากๆ ซึ่งอาศัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นตัวนำ เช่น กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หรืออิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง กลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV แล้วก็ที่เกี่ยวเนื่องอย่างระบบกักเก็บพลังงาน กลุ่มอาหารแห่งอนาคต อย่างเช่น อาหารฟังก์ชัน อาหารสุขภาพเฉพาะบุคคล กลุ่มบริการดิจิทัลคอนเทนต์ซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเกษตร Agri-Tech แล้วก็สุขภาพ Health Tech ค่ะ
ฟังดูเป็นสินค้าบริการยุคใหม่จริง ๆ นะครับ แล้วทำไมต้องรีบเปลี่ยนมาเน้นตรงนี้ตอนนี้ครับ มีปัจจัยอะไรเร่งด่วนนะครับ
อย่างที่ 2 ห่วงโซ่อุปทานโลกตอนนี้กำลังจัดระเบียบตัวเองใหม่ จากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ความขัดแย้งต่างๆ มันก็เกิดช่องว่าง แล้วก็โอกาสใหม่ๆ ที่เราต้องรีบเข้าไปคว้าให้ทัน ด้วยสินค้าที่แตกต่าง แล้วก็มีมูลค่าสูง และอย่างที่ 3 เศรษฐกิจไทยเองก็ต้องการเครื่องยนต์ใหม่ๆ มาขับเคลื่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์เดิมๆมันเริ่มฝืดเคือง บวกกับแรงกดดันจากภาวะบาทแข็ง หรือเงินเฟ้อติดลบในบางช่วง การส่งออกนวัตกรรมจึงเป็นความหวังใหม่ค่ะ แนวทางนี้ยังสอดคล้องกับนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ ที่ต้องการให้หน่วยงานอย่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP เนี่ยเร่งสร้างดีลการค้าที่จับต้องได้ในระยะสั้น ซึ่งสินค้าบริการกลุ่มนวัตกรรมนี้แหละค่ะ ที่คาดหวังจะสร้างมูลค่าได้สูงแล้วก็รวดเร็ว
น่าสนใจมากครับ แล้วยุทธศาสตร์นวัตกรรมนำส่งออกนี้ มันจะเชื่อมโยงกับการเจรจาการค้าอย่าง CEPA กับ UAE หรือการเจรจาอื่นๆ เช่นกับสหรัฐหรือยุโรปได้ยังไงครับ เหมือนเป็นคนละเรื่องกันหรือว่ามันไปด้วยกันได้
มันต้องไปด้วยกันค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ที่เหมือนซ้อนกันอยู่ 3 ชั้นเลยนะคะ ชั้นแรกคือการเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ๆ หรือตลาดเดิมที่ยังมีศักยภาพ นอกเหนือจากตลาดหลักที่เราอาจจะพึ่งพาอยู่มากเกินไป อย่างเช่นตะวันออกกลางที่มี UAE ซาอุ หรืออินเดีย แอฟริกา ละตินอเมริกา ผ่านกรอบการเจรจาอย่าง CEPA หรือ FTA ที่เรามีอยู่หรือกำลังเร่งเจรจา
ครับ
ชั้นที่ 2 คือการเปลี่ยนตัวสินค้าหรือบริการที่เราจะเอาไปขายในตลาดเหล่านั้น จากเดิมที่เป็นสินค้าพื้นฐานชิ้นส่วนหรือโภคภัณฑ์ ก็เปลี่ยนโฟกัสไปที่กลุ่มนวัตกรรมมูลค่าเพิ่มสูงที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับผม
เช่น การเร่งเจรจาเรื่องกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าหรือ Rules of Origin หรือสัดส่วนมูลค่าเพิ่มในภูมิภาคหรือ RVC กับสหรัฐ เพื่อให้สินค้าที่อาจจะใช้วัตถุดิบบางส่วนจากที่อื่น แต่มาประกอบหรือสร้างมูลค่าเพิ่มในไทย ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือการเร่งผลักดัน FTA กับสหภาพยุโรปให้สำเร็จ รวมถึงการใช้ประโยชน์สูงสุดจาก CEPA กับ UAE ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อเป็นช่องทางให้สินค้านวัตกรรมไทยเข้าไปเจาะตลาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีแต้มต่อทางการแข่งขันค่ะ
อ๋อ เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเลยครับ คือใช้การเจรจาการค้าเป็นเครื่องมือเปิดทาง แล้วก็ส่งสินค้ายุคใหม่เข้าไป ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าปี 2568 ที่กำลังจะมาถึง สนค หรือสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า เขามองว่าสินค้ากลุ่มไหน มีแววจะเป็นดาวรุ่งของการส่งออกไทยบ้างครับ
สนคเขาวิเคราะห์แนวโน้มแล้วก็ list ออกมาหลายกลุ่มเลยค่ะ ถ้าแบ่งตามหมวดหมู่ใหญ่ ๆ นะคะ ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะยังไปได้ดี ก็มีเช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ อันนี้ก็จะได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ AI อัญมณีและเครื่องประดับ อันนี้ไม่รวมทองคำนะคะ ก็ฟื้นตัวตามการบริโภค ชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบที่ยังมีความต้องการในหลายตลาด รวมถึงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ อย่างแผงวงจรไฟฟ้า หรืออุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ ชิ้นส่วนยานยนต์หม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศนี่มันกลุ่มเดียวกับที่อาจจะโดนผลกระทบจากภาษีสหรัฐที่เราคุยกันตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะคือความซับซ้อนแล้วก็ความท้าทายของสถานการณ์ปัจจุบัน คือสินค้ากลุ่มที่เป็นดาวรุ่ง แล้วก็มีความสำคัญต่อเรา ก็ดันเป็นกลุ่มที่เผชิญความเสี่ยงจากนโยบายการค้าของประเทศคู่ค้าสำคัญด้วยเหมือนกัน มันยิ่งตอกย้ำว่าเราต้องติดตามสถานการณ์ แล้วก็ผลการเจรจาอย่างใกล้ชิดมากๆ ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
ครับผม
ส่วนในกลุ่มสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรที่สนคมองว่ายังเป็นดาวรุ่งในปี 68 ก็มีหลายตัวค่ะ เช่นผลไม้กระป๋องและแปรรูป อาหารสัตว์เลี้ยง อันนี้โตดีมากเลยค่ะ อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป ไก่แปรรูป ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ยางพารา ผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้ง กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์จากความต้องการอาหารทั่วโลกที่ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ก็ต้องเจอความท้าทายเรื่องการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรง แล้วก็มาตรฐานทางการค้าที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนค่ะ
ซึ่งข้อมูลจากสนคเองก็เตือนถึงความเสี่ยงจากนโยบายทรัมป์ 2.0 ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งมันเป็นทั้งกลุ่มดาวรุ่ง แล้วก็กลุ่มที่อยู่ในยุทธศาสตร์นวัตกรรมนำส่งออกด้วย มันดูขัดแย้งกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือปมปัญหาสำคัญเลย มันสะท้อนความไม่แน่นอนสูงมาก แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าการเจรจาต่อรองทางการค้าเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ อย่างที่บทความ Policy Watch ได้วิเคราะห์ไว้ หน่วยงานวิจัยอย่าง TDRI และ SCB EIC ก็ได้ลองประเมินดูนะคะว่า ถ้ามีการเจรจากันจริงๆเนี่ยสหรัฐอาจจะหยิบยกประเด็นอะไรขึ้นมาต่อรองกับไทยบ้าง ซึ่งอาจจะรวมถึงการขอให้ไทยลดภาษีนำเข้าสินค้า บางรายการที่สหรัฐอยากส่งมาไทยมากขึ้น เช่นไวน์เบียร์เนื้อวัว รถยนต์ สินค้าเกษตรบางชนิด หรือขอให้เพิ่มโควต้านำเข้าสินค้าบางอย่างจากสหรัฐ เช่นข้าวโพด กาแฟหรืออาจจะขอให้ผ่อนปรนมาตรฐานบางอย่าง หรือหยิบยกประเด็นที่ไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐมาเป็นข้อต่อรอง รวมถึงประเด็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา หรือสิทธิแรงงาน อันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า เป็นการรายงานสิ่งที่บทวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การแสดงจุดยืนหรือความเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
เข้าใจครับ เป็นการใช้ภาพให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ และถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้สำหรับคนฟังที่อยากจะเข้าใจสถานการณ์การค้าไทยในตอนนี้ และก็แนวโน้มข้างหน้า เราควรมองภาพนี้อย่างไงดีครับ
สรุปได้ว่าตอนนี้ภาคการส่งออกของไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ เรามีปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน ซึ่งต้องการการแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วก็ใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาทักษะแรงงาน หรือการขยับตัวเองขึ้นไปในห่วงโซ่มูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น ขณะเดียวกัน เราก็ถูกเร่งปฏิกิริยาจากปัจจัยภายนอกที่รุนแรง ทั้งความตึงเครียดระหว่างสหรัฐจีน นโยบายภาษีที่อาจเปลี่ยนแปลง แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน ปัจจัยเหล่านี้บีบให้เราต้องปรับตัวให้เร็วและแรงขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ครับ
กลยุทธ์หลักๆ ที่กำลังเดินหน้าอยู่ตอนนี้ก็คือ 1. การกระจายความเสี่ยงโดยพยายามเจาะหาตลาดใหม่ๆ ที่มีศักยภาพ อย่าง UAE ผ่านข้อตกลง CEPA แล้วก็ตลาดอื่นๆ และ 2. การยกระดับตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนโฟกัสไปที่การส่งออกนวัตกรรม สินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
อืม ครับ
แต่ความสำเร็จของกลยุทธ์เหล่านี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราฝ่ายเดียวนะคะ มันผูกติดอยู่กับปัจจัยสำคัญอย่างน้อย 2 อย่าง คือ 1. ประสิทธิภาพในการเจรจาต่อรองทางการค้าโดยเฉพาะกับสหรัฐ ในประเด็นเรื่องภาษีและการรักษาสิทธิประโยชน์ทางการค้าอื่น ๆ และ 2. ความสามารถในการนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงในประเทศ ทั้งการใช้ประโยชน์จาก FTA ที่มีอยู่และที่จะมีเพิ่มขึ้น การปฏิรูปกฎระเบียบภายใน และการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น เช่นทักษะแรงงานและการดึงดูดการลงทุน FDI ที่มีคุณภาพจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
นอกจากเรื่องภาษีและการเจรจา FTA แล้วนะคะ ยังมีเรื่องกฎระเบียบการค้าโลกใหม่ๆ ที่เพิ่มความซับซ้อนเข้ามาอีก อย่างที่ Techsauce เคยรายงานไว้เกี่ยวกับกฎ Digital Markets Act หรือ DMA ของสหภาพยุโรป ซึ่งถึงแม้จะมุ่งเป้าไปที่บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่หรือ Big Tech เป็นหลัก แต่ก็ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศดิจิทัลโดยรวม กฎนี้พยายามจะสร้างการแข่งขันที่ทำรับมากขึ้น อย่างเช่นกำหนดให้แพลตฟอร์มใหญ่ๆ ต้องเปิดให้มีช่องทางชำระเงินอื่นใน App Store ได้ หรือห้ามจัดอันดับสินค้าของตัวเองให้ดูดีกว่าคู่แข่งในผลการค้นหา ซึ่งผู้ประกอบการและผู้ส่งออกไทยที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีและดิจิทัล ก็ต้องติดตามและปรับตัวให้เข้ากับกฎกติกาใหม่ๆ เหล่านี้ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นภาพที่ซับซ้อนแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนเรามีทั้งโจทย์เก่าที่ต้องแก้ มีทั้งโจทย์ใหม่ที่ต้องรับมือ แถมยังมีแรงกดดันจากภายนอกเข้ามาพร้อม ๆ กันอีก กระตุ้นให้ต้องปรับยุทธศาสตร์กันครั้งใหญ่ ทั้งหาตลาดใหม่ ทั้งผลักดันสินค้ามูลค่าสูง
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันนำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อนะคะ ในขณะที่เรากำลังทุ่มเทความพยายามอย่างมากเลย เพื่อผลักดันยุทธศาสตร์นวัตกรรมนำส่งออก ต้องการยกระดับไปสู่สินค้าบริการเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งเรามองว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่ แต่สินค้ากลุ่มนี้เองกลับเป็นกลุ่มที่ดูเหมือนจะเปราะบาง แล้วก็เผชิญความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ จากมาตรการกีดกันทางการค้า โดยเฉพาะเรื่องภาษีจากตลาดใหญ่อย่างสหรัฐ คำถามที่น่าคิดก็คือ ประเทศไทยจะสามารถบริหารจัดการเกมการเจรจาต่อรองทางการค้าที่ซับซ้อนนี้ เพื่อเปิดทางแล้วก็สร้างความได้เปรียบให้กับสินค้าในกลุ่มเศรษฐกิจใหม่เหล่านี้ ให้สามารถเติบโตแล้วก็แข่งขันในตลาดโลกได้สำเร็จจริงหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายแล้วกำแพงภาษีและมาตรการกีดกันต่างๆ จะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการเปลี่ยนผ่านเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ ก่อนที่มันจะทันได้ผลิดอกออกผลอย่างเต็มที่
เป็นคำถามที่พินคายไว้ได้น่าติดตามมาก ๆ เลยครับ คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ประเทศไทยจะฝ่าคลื่นลมความท้าทายเหล่านี้ไปได้อย่างไร สำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราเกี่ยวกับภูมิทัศน์การส่งออกไทย ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Pikul Thai แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ